ณ โอกาสบัดนี้บรรดามนุษย์ผู้ประเสริฐ ได้พากันประกอบพิธีอันเป็นบุญเป็นกุศลเป็นสิริมงคล เป็นการชำระกายวาจาใจ พ้นจากอำนาจแห่งกิเลสได้ทดแทนบุญคุณชดใช้หนี้สินเวรกรรม ได้เป็นผู้ปรารถนาที่จะได้พัฒนาไปสู่ การเป็นผู้มี <coughs> กิเลสอันน้อยนิดและเป็นผู้ที่พัฒนาตนไปสู่การเป็นอริยบุคคล บัดนี้ด้วยบุญด้วยกุศลนี้ก็จะทำให้ได้พัฒนาการไปสู่ความรู้ความเข้าใจตามคำสอนของพระพุทธเจ้าโดยรวมแล้วพระพุทธองค์ ก็ได้ตรัสได้สอนเกี่ยวกับเรื่องของกฎแห่งกรรม เราก็จึงต้องนำเรื่องกฎแห่งกรรมนั้นได้มาพิจารณาโดย <coughs> ที่มนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงต้องดำเนินชีวิตอยู่ในวัฏสงสาร การดำเนินชีวิตอยู่ในวัฏสงสารหากอยู่ตามลำพังเวรกรรมก็อาจจะเกิดขึ้นน้อยหรืออาจจะ ไม่เกิดขึ้นแต่เมื่อมนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงจะต้องอยู่กันเป็นสังคมไม่ว่าจะเป็นสังคมของมนุษย์ที่มีความเกี่ยวข้องกับวิญญาณมนุษย์กับวิญญาณมนุษย์กับสรรพสัตว์ทั้งหลายสรรพสัตว์กับสรรพสัตว์วิญญาณกับวิญญาณ <coughs> เทพกับบรรดาพวกมารปีศาจทั้งหลายรวมกระทั่งถึงผู้ที่ยังเวียนว่ายตายเกิด ดังนั้นเวรกรรมส่วนใหญ่ที่เกิดขึ้นก็เกิดจากการที่สัตว์โลกทั้งหลายทั้งปวงได้ทำผิดทำพลาดทำร้ายต่อกันและกัน บัดนี้เราก็จะได้พิจารณาว่าแท้ที่จริงแล้วต้องมาเสียเวลาในการที่จะต้องมานั่งแก้ไข จะต้องมานั่งขอโทษจะต้องมาชดใช้จะต้องมารับผิดรวมกระทั่งถึงจะต้องเป็นผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากรับวิบากกรรมก็เกิดจากกรรมทั้งหลายทั้งปวงที่เราได้กระทำมา เป็นการกระทำที่เกิดจากการอำนาจแห่งความไม่รู้คืออวิชชา เมื่อไม่รู้ก็จึงทำตามอำเภอใจทำตามอารมณ์ทำตามความต้องการและในที่สุดอารมณ์และความต้องการและความปรารถนาของตนเองก็เป็นไปในทิศทางแห่งการรักตัวเองเป็นไปในทิศทางแห่งการที่อยากจะบำรุงบำเรอตัวเองมีอัตตามีตัวตนมีความอยากและมีความโกรธมีความหลง ไม่เป็น <coughs> ผู้ที่อยู่ในฐานะแห่งความผ่องใสในจิตใจ เมื่อมนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงได้มีอัตตามีตัวตนก็จึงเป็นที่มาของการที่จะทำอะไรที่จะเป็นไปเพื่อการตอบสนองอารมณ์ของตนเอง และถ้าเราเป็นผู้จะต้องอยู่กับผู้คนจะต้องเป็นผู้เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกัน เราก็จึงกา <coughs> ได้กระทำในสิ่งที่คาดไม่ถึงคิดไม่ทัน ก็จึงกลายเป็นเวรเป็นกรรม หลายคนนั้นมีเวรมีกรรมติดเนื้อติดตัวมาทุกภพทุกชาติมากมายสลับกันไป ชาตินี้ถูกกระทำก็เป็นเพราะว่า <coughs> ชาติที่แล้วไปกระทำเขา หากไม่มีใครมาบอกให้ไม่มีใครมาเตือน ไม่มีใครมาชี้แจง เราก็จะโกรธจะแค้น เราก็จะต้องอาฆาตพยาบาทชาติถัดไป เราก็จะต้องเป็นผู้แก้แค้นอาที่จะทำร้ายทำลายกัน ดังนั้น มนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงก็อยู่กับการที่จะต้องผูกพยาบาทกัน แม้ในชาตินี้ที่เป็นคนต่อคนก็ยังมีความโกรธมีความเกลียดกัน บางคนแม้แต่อยู่ในครอบครัวเดียวกันก็ยังทะเลาะเบาะแว้ง ทั้งที่ต้องใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันก็ยังเกลียดยังชังกัน แม้แต่บางครั้งบางคราพี่น้องที่เกิดมาในท้องเดียวกัน ก็ยังมีแต่เรื่องบาดหมางเรื่องของการทำร้ายจิตใจกันเอารัดเอาเปรียบกัน แม้แต่ลูกกับแม่ก็ยังทะเลาะเบาะแว้ง แม่ก็โกรธแค้นอาฆาตลูก ไม่มีความเมตตา ไม่มีความรักใคร่ไม่มีความเห็นใจกัน เป็นไปเพราะว่าต่างคนต่างมีตัวตน ต่างคนก็ต่างรักตัวเอง ก็คิดว่าตัวเองนั้นเป็นคนถูก เป็นคนดี เป็นคนที่ไม่ได้ทำอะไรเสียหาย ทุกคนก็เข้าข้างตัวเองกันไปหมด บางครั้งบางคราก็เบียดเบียนไปถึงคนรอบข้าง คนรอบนอก ไม่ว่าจะเป็นคนที่อยู่ในสังคมเดียวกัน หรือแม้แต่คนที่ในประเทศ หรือคนที่อยู่บนโลก ด้วยมนุษย์ทั้งหลายทั้งปวง เมื่อมีความปรารถนาและมีความต้องการก็จะแสดงออกโดยไม่ยับยั้ง โดยไม่ยั้งคิด โดยไม่ได้พิจารณาว่าสิ่งที่เราได้กล่าวไปได้กระทำได้แสดงออกทางกายวาจาใจนั้น เป็นการทำร้ายจิตใจคน เป็นการทำให้คนนี้เศร้าหมอง ทำให้คนนั้นเป็นผู้หลงผิด ทำให้คนนั้นเกิดความเสียหายเสื่อมเสีย สิ่งต่างๆเหล่านี้ก็เกิดจากมนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงที่รักตัวเองขาดสติขาดปัญญาและหลายคนนั้น เมื่อทำความเสียหายให้กับคนอื่นแล้ว แทนที่จะกลายเป็นคนสำนึกผิดยอมรับผิด กลับกลายเป็นคนที่ยกความผิดให้คนอื่น กลับเป็นคนบ่ายเบี่ยง กลับเป็นคนที่แก้ไขตัว เป็นคนที่จะหาเรื่องราวต่างๆ มากลบเกลื่อนยกความผิดให้คนอื่น นั่นก็คืออุปนิสัยของคนที่ไม่พัฒนาจิตใจไม่เป็นผู้ที่ปรารถนาที่จะชำระ <coughs> ตัวชำระตนให้ม้นพ้นจากมลทิน นี่เป็นสิ่งที่มนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงได้เกิดปัญหากันบนโลกใบนี้ เราจะเห็นได้ว่ามีแต่การทะเลาะเบาะแว้งเข็นฆ่ากัน แม้ในประเทศที่เรียกว่าต่างคนต่างอยู่ก็ยังใช้อาวุธที่จะเข่นฆ่ากัน แม้คนละจังหวัดก็ยังทะเลาะเบาะแว้งกัน คนละครอบครัว คนละบ้านก็ยังครอบยังมีเรื่องของความบาดหมางกลั่นแกล้งรังแกทำร้ายทำลายกัน แม้แต่คนในครอบครัวก็ยังตีกันทะเลาะกันยื้อแย่งกัน นี่ก็เป็นเรื่องของความบาดหมาง เรื่องของความทำผิดทำพลาด โดยที่ทุกคนก็เข้าใจว่าตัวเองนั้นไม่ผิดไม่เป็นผู้ที่เกิดเป็นผู้ก่อกำเนิดความเสียหายความเดือดร้อน ดังนั้นสังคมก็จึงเป็นสังคมแห่งการแก้แค้น สังคมแห่งการทำร้ายทำลายกัน ไม่มีความผาสุก และจะต้องมานั่งที่จะต้องชดใช้กรรม จะต้องเป็นผู้ที่จะต้องคอยหวาดระแวง คอยปกปักรักษาป้องกัน และคอยที่จะกลั่นแกล้งรังแกกันไม่จบไม่สิ้น นั่นก็คืออุปนิสัย ของมนุษย์ที่ไม่มีสติไม่มีปัญญา เราทั้งหลายทั้งปวงเมื่อมาเกิดบนโลกใบนี้แล้ว ก็ต้องเข้าใจว่าทุกคนทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นเรื่องของการกระทบ หากผู้ใดก็ตามไม่มีสติไม่มีปัญญาไม่มีจิตใจไม่มีความเมตตาและไม่มีระเบียบไม่มีวินัย ก็จะทำให้เกิดความบาดหมางตลอดเวลาไม่ว่าเราจะอยู่ในที่ใดก็ตามหากเราได้แสดงวาจาอะไรออกไปเป็นการกระทบกระเทือนไม่ว่าจะเป็นความเชื่อ ไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรมของคนรวมกระทั่งถึงสิทธิของคนทั้งหลายทั้งปวง หากเราไม่ไปก้าวก่าย หากเราไม่ไปทำร้ายทำลาย ไม่ไปดูถูกเหยียดหยาม ไม่ไปลบหลู่ดูหมิ่น ต่างคนก็ต่างอยู่ด้วยความผาสุก แต่เนื่องจากเราเป็นผู้ที่เห็นตัวเห็นตนของตนเองนั้นเป็นผู้ยิ่งใหญ่ เป็นผู้มีความหมาย เป็นผู้เก่งกาจ เป็นผู้มีความ <coughs> หยิ่งยโสโอหัง เป็นผู้คิดว่าตัวเองเป็นผู้รอบรู้ เป็นผู้มีความสามารถจะบังคับบัญชาบงการและเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ เราจึงไม่ได้ใช้สติใช้ปัญญาไม่ได้พิจารณาตามความเป็นจริง มนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงนั้นมีความแตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเพศ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวัย ไม่จะเป็นเรื่องของฐานะของการศึกษา เรื่องของสภาพจิตใจ สิ่งแวดล้อมความต้องการ รวมกระทั่งถึงปัญหาของแต่ละคนก็มีแตกต่างกันไป หากเรานั้นจะเอาแต่ตัวเราเป็นที่ตั้ง จะเอาแต่ความรู้สึกและการกระทำและความพฤติกรรมของเรานั้นเป็นศูนย์กลางของทุกสิ่งทุกอย่าง ก็เท่ากับว่าเรากำลังเบียดเบียนคนอื่น หากเราเป็นผู้ไม่แสดงตัวแสดงตน ไม่ออกมาทางกาย ไม่ออกมาทางวาจา ไม่ออกมาทางใจตัวอักษร ก็จะไม่มีปัญหา แต่เมื่อไรก็ตามการกระทำของเราผุดโผล่ออกมา คนทั้งหลายทั้งปวงที่มาเกี่ยวข้องก็จึงถือว่าถูกกระทบถูกกระเทือน การถูกกระทบก็เหมือนการถูกเหยียดหยาม การถูกต่อว่า การ ดูถูก รวมกระทั่งถึงการถูกทำร้ายทำลายให้เสื่อมเสียสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็จึงเป็นปัญหาของการทะเลาะเบาะแว้ง หลายคนต้องมาเสียใจจากการกระทำแม้คำพูดคำเดียวก็จะทำให้เกิดความยุ่งยากในชีวิตจะเกิดอันตรายจะเกิดความ เดือดร้อนจะเกิดการเข่นฆ่ากันเพราะมนุษย์ไม่มีสติไม่มีปัญญาไม่ใช้ความถูกต้องและไม่ใช้ความยุติธรรม ไม่ได้ใช้ของระเบียบวินัยรวมกระทั่งถึงมารยาทที่เราจะต้องอยู่ร่วมกันไม่ว่าจะเป็นการแสดงอะไรใดๆก็ตามในขณะที่มีหมู่คณะอยู่ จะต้องเป็นคนพิจารณาว่าสิ่งที่เราแสดงออกไปแม้เราไม่พูดแต่ดวงตาเราก็ทำร้ายทำลายผู้อื่นได้การกระทำของเราก็ยังเป็นการดูถูกเหยียดหยามคนอื่นได้แม้จะเดินช้าเดินเร็วก็อยู่ที่อุปนิสัยอยู่ที่พฤติกรรมเราจะต้องเป็นคนที่เรียนรู้ว่าสังคมนี้เขากำลังทำตัวกันอย่างไร เราก็จะต้องปรับเราก็จะต้องเปลี่ยนทำให้เป็นผู้ที่อยู่ในสังคมให้ถูกต้องตามระเบียบตามวินัยตามมารยาทได้ ไม่ใช่ไปแสดงตัวเหมือนกับคนบางคนมีความยิ่งใหญ่ไปไหนมาไหนก็เบ่งกล้ามเบ่ง <coughs> ยกหลักยกไหล่รวมกระทั่งถึงได้แสดงตัวเป็นผู้ยิ่งใหญ่ก็ทำให้เกิดความเกลียดชังทำให้เกิดความรู้สึกกำลังถูกเบียดเบียนบางคนก็ใช้วาจาที่เรียกว่าหยาบคายพูดไป ทำให้คนอื่นนั้นเป็นผู้ที่เสียหายถูกถูกเหยียดหยามทำให้เกิดความรู้สึกตกต่ำต้อยรวมกระทั่งถึงเป็นผู้ที่มีความผิดความพลาดสิ่งต่างๆเหล่านี้แม้จะคำพูดใดๆก็ตามที่จะไปทำให้เกิดการกระทบกระเทือนต่อคนอื่น เราก็จะต้องระมัดระวังมิฉะนั้นก็จะเกิดเป็นกรรมไม่มีอะไร <coughs> ที่เราทำไปแล้วจะไม่มีผลเราจะได้รับผลแห่งการกระทำไม่ว่าจะเจตนาไม่เจตนาแต่คนอื่นเขาเดือดร้อนเขาเสียหายแม้แต่เจตนาดีแต่เขาไม่ต้องการก็ไม่ควรที่จะไปเบียดเบียนในเรื่องของการเป็นอยู่ความเชื่อหรือการกระทำพฤติกรรมใดๆทุกคนนั้นก็มีสิทธิ์ที่จะทำในสิทธิของตนเองไม่ว่าจะเป็นการกระทำใดๆถ้าไม่เป็นการเบียดเบียนคนอื่นถือเป็นความชอบธรรมถือเป็นเรื่องปกติถือเป็นมารยาทที่ทุกคนสามารถทำได้แต่ถ้าใครทำอะไรแล้วเราไปตำหนิติเตียนไปว่ากล่าวไปแสดงให้เห็นว่าเป็นการกระทำที่ผิดโง่เขลาเบาปัญญาสิ่งต่างๆเหล่านี้เราก็จะถือว่าเรากำลังเป็นผู้ทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนเสียหายและมันไม่ใช่หน้าที่ที่บางครั้งบางคราที่เราจะต้องไปเกี่ยวข้องนี่ก็คือปัญหาของมนุษย์แทนที่จะพัฒนาตนเองค้นหาความผิดพลาดของตนเองระมัดระวังสิ่งต่างๆที่เราได้กระทำไปแม้กระทั่งคำพูดหรือความคิด เราจะต้องอย่าให้เกิดเป็นเวรเป็นกรรม มนุษย์ทั้งหลายเมื่อขาดสติก็จึงเป็นความผิด เมื่อมีความผิดแล้วก็จะไม่ยอมที่จะขอโทษ ไม่ยอมที่จะรับผิด ไม่ยอมที่จะแก้ไข รวมไม่ยอมที่จะชดใช้ มีแต่แก้ตัวไปตลอดเวลา ดังนั้นก็จึงมีแต่เรื่องบาดหมางหากเราเป็นผู้มีสติ เราเป็นผู้มีปัญญา เราก็จะรู้ว่าแท้ที่จริงแล้ว ถ้าเราควบคุมจิตควบคุมใจ เราเป็นผู้ให้เกียรติมีมารยาท เราเป็นผู้อดกลั้นอดทน <coughs> ไม่ต้องมีพิธีกรรมในการขอขมา ไม่ต้องไปชดใช้ ไม่ต้องไปเสียเวลาที่จะทำให้ <coughs> เกิดความเสียหายใดๆทั้งสิ้น ไม่ต้องมีโรง ไม่ต้องมีศาล ไม่ต้องมีอะไรที่จะต้องคอยลงโทษ แต่เป็นเพราะว่ามนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงไม่เห็นความ <coughs> สำคัญของคนอื่น เห็นความสำคัญของตนเอง คิดเบียดเบียนคน ไม่ว่าจะเป็นข้าวของเงินทอง ไม่ว่าจะเป็นสิทธิ์ใดๆก็ตาม เป็นการเป็นอยู่ใดๆก็ตาม แม้เขาอยู่ของเขา ถึงจะดูแล้วไม่พอใจเรา แต่ไม่ได้เบียดเบียนไม่ได้ทำความเดือดร้อนให้เรา เราก็ไม่ควรที่จะยุ่ง ไม่ควรที่จะเกี่ยว แต่เป็นเพราะไม่ถูกใจ เราก็จึงต้องไปแสดงตัวแสดงตน และจึงต้องไปข่มขี่ข่มเหง ดูถูกเหยียดหยาม นั่นก็คือปัญหาที่มีการฟ้องร้อง ปัญหาที่มีการทะเลาะเบาะแว้ง ซึ่งเป็นการกระทำของคนขาดปัญญา เป็นการกระทำของคนไม่อดกลั้น ไม่อดทน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเราทั้งหลายหากเป็นผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมเราจะต้องไม่ให้เกิดเหตุการณ์ที่เรียกว่าจะต้องไปนั่งขอโทษขอขมา ไม่ต้องไปที่จะต้องชดใช้ใดๆทั้งสิ้น พระพุทธเจ้าไม่เคยขอโทษใคร ไม่เคยขอขมาใคร ไม่เคยต้องชดใช้อะไรให้ใคร ไม่ใช่เป็นเพราะว่าพระพุทธเจ้ามีอัตตามีตัวตน หรือเป็นผู้ที่เย่อหยิ่ง แต่พระพุทธเจ้านั้นจะทำอะไรก็เป็นไปด้วยเหตุด้วยผลมีสติอะไรแม้แต่คำพูดคนถามหากไม่เป็นประโยชน์ใดๆก็จะไม่พูด พูดแล้วก็จะ <coughs> ไม่ให้เกิดความบาดหมาง จะไม่มีแสดงอาการใดๆให้คนได้เกลียดชัง พระพุทธเจ้าจะไม่เบียดเบียนใคร จะอยู่กับลำพังของตนเอง ไม่เคยที่จะต้องทำพิธีขอขมากรรม ไม่ว่าจะเป็นฟ้าเทวดา ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ ไม่ว่าจะเป็นสรรพสัตว์ทั้งหลาย เพราะพระพุทธองค์นั้นเป็นผู้มีสติอยู่ตลอดเวลา อยู่กับตัวตลอดเวลา เป็นผู้ไม่เบียดเบียนใคร เป็นผู้รู้ถึงการกระทำ เป็นผู้เข้าใจในเหตุการณ์ เราทั้งหลายจะต้องเป็นผู้มีปัญญา เราจะต้องเป็นผู้คอยสำรวจตรวจตา เราจะต้องเป็นผู้ระมัดระวังทั้งตัวเองและคนอื่น หากเราจะต้องอยู่ในสังคมของผู้คนทั้งหลายทั้งปวง ก็ควรจะเรียนรู้ว่าวัยนี้อายุขนาดนี้ อวัยวะทั้งหลายทั้งปวง มันสมองจะมีการเปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่า พฤติกรรมเปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่า เราจะต้องทำความเข้าใจ เราจะต้องจัดสรร เราจะต้องเตรียมตัว เราจะต้องติดต่อให้ถูกต้องและให้เป็นไปเพื่อประโยชน์ เป็นไปเพื่อความผาสุก ไม่ใช่เราจะถือว่า ความคิดและความเข้าใจของเราเป็นเรื่องใหญ่ นี่ก็คือจะทำให้เกิดความทะเลาะเบาะแว้งเหมือนกับหลายคนที่อยู่กับบิดามารดาที่มีอายุมาก แต่ที่จะทำความเข้าใจว่าคนแก่คนเฒ่าจะต้องมีการเปลี่ยนไปจะหลงหลงลืมลืมไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงจะกลายเป็นคนมีความหวาดความกลัวจะเป็นคนพูดมากเป็นคนเพ้อเจ้อเป็นคนขาดสติและเป็นคนหลงเป็นคนที่ <coughs> จะเปลี่ยนอุปนิสัยเป็นคล้ายเด็กแต่เราก็จะถือว่าเขาไม่ควรจะทำกับเราเขาไม่ควรจะแสดงตัวอย่างนั้นอย่างนี้ก็จึงเกิดการทะเลาะเบาะแว้งเกิดการที่จะทำร้ายทำลายกันหลายคนนั้นลูกเต้าก็พยายามที่จะเปลี่ยนแปลงพ่อแม่ทั้งๆที่สมองอวัยวะก็มีการเสื่อมทรุดโทรมรวมกระทั่งถึงไม่สามารถจะจดจำอะไรได้แต่เราไม่เข้าใจเราคิดว่าจะต้องเป็นเหมือนเรานั่นก็แสดงว่าเราไม่มีความเมตตาไม่มีปัญญาที่พิจารณาว่ามนุษย์ทุกคนนั้นจะเปลี่ยนแปลงไป เหมือนยามที่เราเป็นเด็กพูดจาไม่รู้เรื่องจะทำอะไรก็เอาแต่ใจตนเองและในที่สุดเมื่อเราโตขึ้นมาเราก็จึงรู้ว่าอะไรเหมาะสมอะไรไม่เหมาะสมเราก็เปลี่ยนแปลงไปแต่ถ้านะมีอายุยืนยาวก็จะกลับมาเป็นเด็กอีกเพราะจะขาดสามัญสำนึกจะไม่สามารถคิดระลึกถึงได้จะมีแต่อารมณ์ที่แสดงออกมาหากใครก็ตามต้องอยู่กับผู้คนไม่เข้าใจก็จะต้องเป็นผู้ทุกข์ยากลำบากทรมานไม่มีความเมตตาในที่สุดก็จะเกิดเป็นเวรเป็นกรรมนำพ่อนำแม่ไปทิ้งไว้ที่สถานต่างๆให้คนอื่นเขาดูแลไม่สนใจไม่ใส่ใจเป็นเพราะว่าไม่ได้ทำตามที่เราต้องการไม่ได้เป็นไปตามระเบียบที่มนุษย์ทำกันทั้งๆที่มนุษย์นั้นทุกคนเมื่อยามแก่ยามเฒ่าก็จะต้องเปลี่ยนแปลงไปเหมือนกันเราจะต้องอยู่กับใครใดๆก็ตามก็จะต้องรู้อุปนิสัยรู้ความทุกข์ยากลำบากรู้ปัญหาของเขาเราจะต้องแสดงทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเหมาะสมบางคนมีปมด้อยบางคนมีความ <coughs> หนักอกหนักใจบางคนมีปัญหาในชีวิตอย่าได้ไปแสดงอะไรที่ทำให้เกิดความบาดหมางทำให้เกิดการกระทบกระเทือนหากเราระมัดระวังได้เป็นผู้สำรวจตรวจตาเป็นผู้ใช้สติปัญญาก็จะไม่เกิดปัญหาแต่ถ้าเราจะเอาแต่ความต้องการของเราเป็นที่ตั้งเราอยากจะพูดเราอยากแสดงตัวว่าเก่งกล้าเราจะแสดงตัวว่าสิ่งใดถูกต้องสิ่งใดไม่ถูกต้องเราจะเป็นผู้ที่จะวางกฎระเบียบทั้งหลายทั้งปวงให้เป็นไปตามความคิดเราก็ถือว่าเราเป็นผู้ขาดสติและเราจะต้องเป็นผู้มีเวรมีกรรมเราจะต้องมีอันตรายเราจะต้องเป็นผู้มีศัตรูมากมายพระพุทธองค์นั้นไม่เคยมีศัตรูไม่มี <coughs> สิ่งใดที่ผู้คนที่ทั่วไปแล้วจะมาบาดมาหมางนอกจากคนเลวคนพาลเช่น ท่านเทวทัตนั่นก็ถือว่าเป็นคนมีความอิจฉาริษยาเป็นความกัดเป็นการกระทำที่อยากจะแข่งแย่งชิงดีนั่นก็เป็นคนพาลที่จะแสดงตัวแสดงตนหากเป็นผู้มีปัญญาเป็นผู้มีสติเป็นผู้มีคุณธรรมแล้วทุกคนนั้นก็จะรู้ว่าพระพุทธองค์นั้นไม่เคยทำร้ายจิตใจใครไม่ว่าจะเป็นด้วยคำพูดก็จะพูดด้วยความไพเราะพูดด้วยความเมตตาพูดด้วยความสุภาพพูดให้เห็น <coughs> ประโยชน์รวมกระทั่งถึงให้เกียรติกับผู้ฟังนั่นก็เป็นสารแสดงออกของบรรดาผู้ประเสริฐทั้งหลายทั้งปวงจะไม่ทำร้ายจิตใจด้วยน้ำเสียงด้วยคำพูดที่หยาบคายหรือไม่ว่าจะเป็นการกระทำใดๆก็ตามใครผิดใครถูกอธิบายไปด้วยความ <coughs> เมตตาด้วยความเข้าใจเป็นตามลำดับใช้ปัญญารู้แจ้งตามความเป็นจริงว่าแต่ละคนนั้นจะมีพื้นฐานที่แตกต่างกันไปเราจะให้ความรู้ก็ให้ความรู้เป็นไปตามลำดับเป็นไปตามขั้นตอนและเป็นไปเพื่อการพัฒนานี่ก็คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าไม่มีศัตรูนอกจากบรรดาผู้คนทั้งหลายทั้งปวงที่มี <coughs> ความปรารถนาที่จะแข่งแย่งชิงดีก็จึงคิดทำร้ายทำลายนั่นก็เป็นเรื่องของคนพาลหรือเรื่องของมารซึ่งก็เป็นเรื่องที่เขา เป็นผู้ผิดเป็นผู้กระทำในสิ่งที่เกิดความ เสียหายและเกิดความเดือดร้อนแต่ถ้าเป็นคนปกติธรรมดาก็จะไม่มีใครที่จะรังเกียจดังนั้นเราทั้งหลายผู้เป็นมนุษย์ที่มีแต่เวรมีแต่กรรมติดเนื้อติดตัวมาตลอดเวลาและหากไม่มีสติไม่มีปัญญาก็จะสร้างกรรมสร้างเวรตั้งแต่ปัจนี้ไปจนถึงวันตายและก็จะต้องเป็นผู้ใช้กรรมในอนาคตในภพต่างๆที่ไม่มีวันจบไม่มีวันสิ้นเราทั้งหลายจะต้องเป็นผู้เข้าใจว่าที่มีปัญหากันอยู่ทุกวันนี้ที่ต้องเวียนว่ายตายเกิดเพราะเป็นผู้สร้างเวรสร้างกรรมกับเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตายรวมกระทั่งถึงกับตนเองด้วยซึ่งเราจะต้องเป็นผู้มีสติผู้ <coughs> ดำเนินชีวิตด้วยการระลึกไว้เสมอว่าอย่าให้มีเงื่อนไขใดๆที่เราจะต้องมานั่งชดใช้ที่เราจะต้องมานั่งที่จะต้องสำนึกผิดต้องมานั่งขอโทษขอขมาการผิดพลาดโดยไม่เจตนาเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้แต่ก็เป็นเรื่องที่ไม่มีพิษไม่มีภัยเพราะไม่ได้เจตนาแต่ก็ควรจะระมัดระวังแต่ถ้าเป็นเรื่องของการปล่อยเนื้อปล่อยตัวก็ถือเป็นเรื่องของความเจตนาไม่ยอมที่จะใส่ใจสนใจไม่ยอมที่จะยับยั้งชั่งใจบางคนนั้นมีอุปนิสัยที่เรียกว่าไม่ยอมเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างไรก็จะเป็นอย่างนั้นไปตลอดนั่นก็แปลว่าเป็นบุคคลที่ไม่ได้พัฒนาไม่ควรที่จะทำตัวให้เป็นที่น่าเคารพศรัทธาใดๆทั้งสิ้นเราจะต้องแก้ไขเราจะต้องเปลี่ยนแปลงสังคมบนโลกใบนี้จะดีอยู่ได้ทุกคนก็จะต้องดูแลตัวเองทุกคนก็จะต้องใส่ใจว่าอย่าได้เบียดเบียนอย่าได้ปล่อยเนื้อปล่อยตัวอย่าได้ทำอะไรอำเภอใจเป็นการเบียดเบียนไม่ว่าจะเป็นความเชื่อไม่ว่าจะเป็นการเป็นอยู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฐานะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสภาวะใดๆก็ตามต้องเป็นผู้เข้าใจเหมือนที่พระพุทธเจ้าได้ให้เข้า ให้บรรดามนุษย์ผู้ประเสริฐทั้งหลายได้รู้จักเหตุรู้จักผลรู้จักตนรู้จักประมาณตนรู้จักกาลเวลาว่าการเวลานี้ควรจะทำอะไรรู้จักสังคมหมู่คณะเรียกว่าเขามีพฤติกรรมอย่างไรใดๆก็ตามรู้จักบุคคลที่เรากำลังเกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นผู้ปรึกษาไม่ว่าจะเป็นผู้คบหาสมาคมจะต้องรู้อุปนิสัยให้ได้และเราก็จะต้องปรับจะต้องเปลี่ยนจะต้องแก้ไขให้ถูกต้องเป็นไปในทิศทางที่เป็นประโยชน์นี่ก็จะทำให้เกิดความผาสุกมนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงที่มีแต่ขอขมามีแต่ขอโทษมีแต่ขออภัยนั่นก็แปลว่าไม่ระวังตัวไม่ระวังวาจาไม่ระวังใจปล่อยเนื้อปล่อยตัวปล่อยใจให้เป็นไปตาม <coughs> อำนาจแห่งสิ่งแวดล้อมเราจะต้องระลึกไว้เสมอว่ากรรมไม่ควรจะเกิดขึ้นเพราะเราระมัดระวังและเราก็ไม่ควรที่จะเป็นผู้ล่าช้าต้องเสียหายหากจะต้องเกิดขึ้นก็จะต้องแสดงตัวแสดงตนด้วยความซื่อสัตย์ด้วยความขอโทษด้วยการสำนึกผิดด้วยการชดใช้ด้วยการแก้ไขนั่นก็จะเป็นมนุษย์ผู้ประเสริฐเราทั้งหลายทั้งปวงจะได้เป็นผู้มีสติการมีสติก็คือการพัฒนาใด ในการที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองมีสติก็คือการปฏิบัติธรรมเมื่อปฏิบัติธรรมกรรมก็จะไม่มีจะมีแต่เป็นกุศลจะมีแต่สิ่งที่ดีงามจะมีแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์เราจะไม่ต้องมีศัตรูเราจะอยู่ไม่ยากไม่ลำบากหากใครก็ตามขาดสติพูดจาอะไรไม่ระมัดระวังพูดเรื่องของคนอื่นเขาพูดจาหยาบคายพูดจาที่ดูถูกลบหลู่ดูหมิ่นพูดทำร้ายทำลายความสุขของคนอื่นเขานี่ก็คือการสร้างปัญหาให้กับตนเองและปัญหาให้กับสังคมวันนี้เราทั้งหลายทั้งปวงก็จะได้เป็นผู้เปลี่ยนแปลงเพราะเราปรารถนาที่จะเป็นบุคคลที่พ้นจากทุกข์พ้นจากทุกข์ก็ต้องไม่มีกรรมไม่ต้องมีวิบากใดๆที่จะมาขัดขวางไม่มีใครจะมากลั่นแกล้งรังแกไม่มีใครจะกลับมาทำร้ายทำลาย ด้วยการกระทำของเราที่ขาดสติไม่ว่าเราจะพูดอะไรกับใครแม้แต่ครั้งเดียวจะนานแค่ไหนหากไปทำร้ายจิตใจเขาเขาจะจำไปจนวันตายเขาจะไม่มีวันแก้เขาจะไม่มีวันอภัยนอกจากรอเวลารอจังหวะแม้กระทั่งบางสิ่งบางอย่างข้ามภพข้ามชาติก็ยังตามมาที่จะทำร้ายทำลายเราเพราะเราไปทำร้ายเขาด้วยคำพูดรวมกระทั่งถึงการกระทำและจิตใจที่เจตนาไม่ดีสิ่งต่างๆเหล่านี้เราจะต้องเป็นผู้เตือนตนว่าไม่ควรจะสร้างวิบากกรรมไม่ควรจะมีใครมา <coughs> ตามอาฆาตพยาบาทเราเราควรจะเป็นบุคคลที่มนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงนั้นเกิดความรักเกิดความสามัคคีเกิดความศรัทธาเกิดความเคารพเกิดความ <coughs> เมตตาไม่ใช่มีแต่ความบาดหมางไปที่ใดหนใดมีแต่คนเกลียดคนชังได้ยินชื่อแล้วก็มีแต่ความ <coughs> อาฆาตพยาบาทมีแต่คนสาปแช่งมีแต่คนปรารถนาจะให้ทุกข์ทรมานและตกต่ำนี่ก็คือสิ่งที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นสำหรับผู้ที่บำเพ็ญเพียรผู้ที่ประพฤติปฏิบัติธรรมโดยเฉพาะอย่างยิ่งบุคคลที่อยู่กับพระพุทธศาสนาบุคคลที่อยู่กับการบำเพ็ญเพียรบุคคลที่อยู่กับ <coughs> การ เดินทางแห่งการที่จะออกจากวัฏฏะสงสาร เราจะต้องไม่มีศัตรูไม่ว่าทางตรงทางอ้อมไม่ว่าจะใกล้หรือไกลแม้แต่ดวงวิญญาณที่เราก็ไม่เห็นอย่าได้ไปปรามาสอย่าได้ประมาทอย่าได้ไปว่ากล่าวอย่าได้ไปลบหลู่ดูหมิ่นไม่ว่าจะเป็นเทพเทวดาผีสางใดๆก็ตามข้างถนนหรืออยู่บนสวงสวรรค์เขาก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเราเราก็ไม่ควรจะไปดูถูกเหยียดหยามไม่ควรจะไปหัวเราะเยาะเย้ยไม่ควรที่จะไปดูหมิ่นใดๆทั้งสิ้นต่างคนก็ต่างอยู่ไม่ได้มีอะไรที่จะเกี่ยวข้องกันไปอยู่ที่ไหนไม่อยู่ในป่าอย่าได้ใช้วาจาที่ผิดพลาดแม้แต่คำคำเดียวก็ทำให้ตายในป่าได้ทำอะไรเดินผิดเดินพลาดเอามือไปแกว่งไปทำอะไรไปทำร้ายทำลายข้าวของของเขาเขาจะโกรธจะชังกันเพราะฉะนั้นต้องเป็นผู้มีสติแม้แต่อยู่ในเมืองหรืออยู่ที่ไหนอยู่ที่ใดก็ตามจะอยู่ในสังคมใดๆก็ตามแม้ในบ้านตัวเองก็จะต้องเป็นผู้ระมัดระวังคนในบ้านก็จะได้ไม่ต้องทะเลาะเบาะแว้งไม่ที่จะต้องเกลียดชังกันเพราะเหมือนกับกำลังลบถูกลบหลู่ดูหมิ่นถูกทำให้เกิดความเสียหายนี่ก็เป็นสิ่งที่มนุษย์สามารถแก้ไขได้หากคิดว่าเรื่องราวต่างๆนี้ <coughs> คือการปฏิบัติก็จะเป็นผู้ไม่มีเวรไม่มีกรรมแต่ถ้าปล่อยเนื้อปล่อยตัวก็จะมีปัญหาไม่จบไม่สิ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเจ้าที่เจ้าทางศาลพระภูมิที่อยู่ในบ้านอย่าได้ไปลบหลู่ดูหมิ่นอย่าได้ไปว่ากล่าวอย่าได้ไปทำอะไรให้รู้ทุกเหมือนกับกำลังที่จะ <coughs> ทำร้ายทำลายจิตใจกันนั่นก็จะเป็นโทษต่อตนเองไม่ได้มีประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นเราทั้งหลายควรจะมีเจตนาที่ดีหากไม่รู้ไม่เห็นก็พยายามที่จะปรารถนาดีส่งพลังอันเป็นบุญเป็นกุศลให้ทุกสรรพสัตว์ทั้งหลายทั่วทั้งจักรวาลทั้งที่รู้จักและไม่รู้จักให้มีแต่ความผาสุกมีแต่ความสบายมีแต่ความเจริญมีแต่สิ่งที่ปรารถนาที่ดีงามจงบังเกิดขึ้นเราก็จะได้บุญได้กุศลเราทั้งหลายจะได้เป็นผู้เตือนตนว่าอย่าได้มีเวรมีกรรมอย่าได้ทำพิธีขอขมากรรมอย่าได้ทำพิธีที่จะต้องมาขอโทษขอโพยใดๆหากเรา <coughs> เป็นผู้มีสติเราก็ไม่มีความจำเป็นต้องทำพิธีกรรมใดๆหากทำโดยขาดสติขาดปัญญาและเป็นไปเพราะความเผลอเลอเราก็มี <coughs> เราก็ควรจะมีเรื่องของการขอขมาด้วยที่เรียกว่าไม่ได้เกิดจากเจตนาอันนี้ก็ถือเป็นเรื่องของการสำนึกผิดก็จะต้องระมัดระวังไว้ตลอดเวลาบัดนี้เราทั้งหลายทั้งปวงก็จะต้องพัฒนาไปสู่บุคคลอันประเสริฐเราจะเป็นที่เคารพกราบไหว้เราจะต้องเป็นผู้บูชาผู้ที่ผู้คนทั้งหลายสรรพสัตว์วิญญาณทั้งหลายพากันศรัทธาก็จะต้องไม่สร้างเวรสร้างกรรมจะต้องเป็นผู้มีสติเพื่อจะได้พัฒนาไปสู่การเข้าถึงปัญญาสูงสุดอานิสงส์ผลบุญที่ญาติโยมทั้งหลายทั้งปวงได้ประพฤติปฏิบัติได้เป็นผู้มีสติจะทำให้หมดเวรหมดกรรมอย่าได้ไป ทะเลาะเบาะแว้งกับใคร อย่าได้ไปเกลียดชังใคร อย่าได้ไปอาฆาตพยาบาทใคร ถือเป็นอภัยทาน ถือเป็นความเมตตาถวายแด่พระรัตนตรัย ชีวิตเราก็จะได้เจริญรุ่งเรือง ให้มีแต่ความผาสุกจะได้พ้นจากทุกอันตราย สรรพสัตว์ทั้งหลายจะไม่เกลียดไม่ชัง รวมกระทั่งถึงวิญญาณทั้งหลายจะไม่กลั่นแกล้งคนเลวคนพาลจะไม่มีโอกาสมาทำร้ายทำลายเรา ความเป็นสิริมงคลก็จะเกิดขึ้น บุญบารมีก็จะเกิดขึ้น พ้นจากทุกโศกโรคภัยอันตราย คุณไสยวิญญาณร้ายอาถรรพ์อาเพศคำสาปคำแช่งเสนียดจันไร กาลกินีอุปเดชอัปมงคลในวิชาคนพาลความยากจนหนี้สินโรคร้ายโรคระบาดวิญญาณร้ายปีศาจมารศัตรูอุปสรรคให้มาลายหายไปที่ยังไม่มียังไม่เป็นก็อย่าได้มีอย่าได้เป็นมีแต่ความผาสุกร่างกายแข็งแรงจิตใจผ่องใสอุดมสมบูรณ์ในปัจจัยสี่ได้ประสบผลสำเร็จในชีวิตทางโลกอันสูงสุดในหน้าที่การงานในครอบครัวในสังคมโดยเกียรติยศชื่อเสียงบุญบารมีสติปัญญาและโชคลาภได้เข้าถึงความเจริญสูงสุดในชีวิตทางธรรมเป็นผู้มีปัญญาญาณมีดวงตาเห็นธรรมได้บรรลุมรรคผลนิพพานโดยเร็วพลันด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ